สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม yanderesimulator นั่นเองค่ะ yanderesimulator อันนี้เป็นอันเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นเวอร์ชันที่เอ่อรีวิวหรือเปล่าเออเรียกไม่ถูกค่ะ ประมาณว่าอัปเดตตอนเมื่อพฤษภาวันที่ห้าของเดือนพฤษภานะคะ หรือว่าเดือนนี้ ปีนี้นี่เองค่ะ วันนี้จะมาดูว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างคะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่เคย cast เกมนี้มาก่อนนะคะ แต่เคยเล่นมานะคะ แต่ว่าอันนี้มันเล่นไปก็นานอยู่นะคะ งั้นเรามาตรงนี้กันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเอิ่มเลือกกันนะคะว่าเราจะทำอะไรกับตัวเอิ่ม rival หรือว่าน้ำหัวใจของเรานะคะ ซึ่งเอ่อมีหลายอย่าง วันนี้เราจะมาลองเอ่ออันที่จะเรียกว่าน่าสนใจมันก็คงได้นะคะ เพราะว่าทำไม่เป็นนั่นเองค่ะ งั้น โอ้โห งั้นเอาอันนี้แล้วกันนะ วันนี้จะมาทำให้พี่หรือเซนไปในเกมนี่นะคะ Reject Osana เอ่อ น่าจะคนผมสีส้มนั่นแหละค่ะ จำไม่ค่อยได้ เอ้า อ่า ปิ้ง มันเดย์ เริ่มต้นสัปดาห์ที่สดใส ค่ะ สดใส ทีนี้ก็แค่รอ loading นะคะ เดี๋ยวมันจะใช้เวลา loading อยู่นะเนี่ย ได้นะคะ อุ้ย แต่เหมือนเราสามารถโดดเรียนได้ด้วยนะคะเนี่ย น่าสนใจ อืม เอาเป็นว่าเรา ไปโรงเรียนกันเลยแล้วกันนะคะ โรงเรียน สามารถเอาอาวุธไปได้ด้วยนะคะเนี่ย รอ loading อย่างเดียวนะคะเนี่ยตอนนี้ น่าจะใกล้จะโหลดเสร็จแล้วนะคะ ค่อนข้าง เสียวว่าจะหลุดมากๆเลยค่ะเนี่ย แต่มันไม่น่าจะหลุดนะคะ อย่าบอกว่าจะ loading นานนะคะเนี่ย เอิ่ม นานไปไหม อ่า ดูเหมือนว่าจะได้นะคะ อืม
Pain, Senpai.
I'm sorry.
I can't believe you overslept again. It's just like back in middle school.
I'm sorry.
I'm not your personal alarm clock, you know. You can't rely on me to wake you up every day.
I'm sorry. If it bothers you so much, maybe we should stop walking to school together.
No, that, that's not what I... Just forget it, okay?
อืม
Anyway, I want you to meet me on the school rooftop at lunchtime. Got it?
Huh? Why?
Stop being so difficult. Just be there, all right? And don't keep me waiting.
Okay, okay. I'll be there.
Good.
อืมดูเหมือนว่า Osana วางแผนว่าจะ ให้รุ่นพี่ไปเจอกับ Osana ที่ชั้นดาดฟ้าตอนเที่ยงนะคะ ทุกๆเช้า Osana และไดบารุจะมี conversation กันก็คือกัน เอ่อ พูดคุยกันนะคะ โดยการแอบฟัง conversation ของพวกเขานั้นจะทำให้เรารู้ได้ว่าเราควร sabotage โอซานะยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ตามไปเลยค่ะรออะไร แต่เราดันมาเออแอบฟังตรงนี้ใช่ไหม ฟังตรงนี้ดีกว่านะคะแบบ
Um, Osana, don't you think you were a bit harsh?
I know. I feel so bad about it. But I didn't do it on purpose. It just happened. Every time I think he's about to realize how I feel about him, I get afraid he'll reject me.
อืม
It makes me feel so scared. I start saying stuff to make him think I don't like him. Why do I have to be this way? Why can't I just be honest with him?
Don't beat yourself up over it, Osana. It'll be okay.
อุ๊ย
Everything is going to work out fine.
I sure hope so.
โอเค ประมาณว่า Osana ไม่ต้องการจะพูดอะไรที่มัน เอ่อ ฟังดูเหมือนบังคับนะคะ รู้สึกไม่ดี อืม งั้น เราเข้าไปในโรงเรียนกันดีกว่า ก่อนอื่นหยิบกระเป๋าไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ทีนี้ ชึบชึบ รุ่นพี่อยู่ตรงนู้น เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่ายรูป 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 เป็นไร เป็นไร อืม อย่าติดบั๊กกัน no โอเค ทีนี้ก็แค่รอ อุ๊ย Osana จะเอากล่องเบนโตะสองกล่องไปวางไว้บนโต๊ะ กล่องหนึ่งจะเป็นของ Osana อีกกล่องหนึ่งจะเป็นของรุ่นพี่นะคะ โดยการ ถ้าเกิดว่าเราเอาอะไรที่มันเป็นพวกยาหรือยาเบื่อหนูที่ทำกันไปนี่ไปใส่ในเบนโตะหรือว่าข้าวกล่องของรุ่นพี่จะทำให้รุ่นพี่อ้วกแล้วก็ทำให้เอ่อ relationship ของพวกเขามันไม่ค่อยดีนะคะ ประมาณว่ามีโอกาสที่ Osana จะได้หมายถึงโดน reject จากรุ่นพี่ได้มากขึ้นนะคะ ถึงแม้มันอาจจะแค่นิดเดียว แต่ก็ถือว่าเพิ่มนะคะ อุ๊ย ขอไปค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ทีนี้ก็แค่ ไม่ดีกว่า คือ เอาเป็นว่า Osana อยู่ไหนคะเนี่ย อ่ะ นี่ค่ะ Osana มาแล้ว ชื่อ นี่ก็รอนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้ Osana Osana เขาอยู่ด้านล่างไม่ได้ ไม่ใช่เหรอคะ แล้วกระเป๋าเขามาอยู่นี่ได้ไง
<sighs> Is this a bad idea?
เอ้า
<sighs> Maybe I shouldn't do this. What if he doesn't like it?
อืม
Don't worry, I'm sure he's going to love it.
I hope so.
Yeah.
I just... I just want to make him happy.
Okay.
You will. Come on, let's go hang out.
ไป hang out อืม ระหว่างนี้เราไปหาอะไรมาก่อนดีกว่านะคะ ชื่อ
Hmm.
จำได้ว่ามีห้อง workbench อยู่นะคะ craft ของ เราน่าจะไปหาอะไร craft มาได้นะคะ เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ ถ่ายรูปหน่อย เหมือนชอบ Osana เลยอะเนี่ย อืม ทีนี้ก็แค่เอ่ม ไปหาของมาทำไอ้นี่นะคะ lockpick ดูเหมือนว่าจะจำวิธีทำ lockpick ได้นะคะ เอ่อ ที่แน่ๆก็คือ เล่นไปเมื่อไม่กี่ เอ่ม เล่นไปล่าสุดก็ ปีสองปีก่อนนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นค่ะ อืมไม่ฟังดีกว่า จุดประสงค์เราคือการ ทำให้รุ่นพี่ reject Osana นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ หาทางทำให้ reject ให้ได้นะคะ แต่แน่นอนว่า เราจะทำ
Like guys with tans, but what else?
ทีละ คลิปนะคะ ก็คือในเกมนี้จะมีมันเจ็ดวันใช่ไหมคะ ในเจ็ดวันนี้เราก็จะ แบ่งเป็น Monday ก็คลิปหนึ่ง Tuesday คลิปหนึ่ง Wednesday คลิปหนึ่งประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเราจะเอาวันนี้ให้รอดกันก่อนนะคะ สงสัยอะไรนักหนาเนี่ย ชิป Hairpin กับ paper clips combine yep โอเค ทีนี้เรา ได้เอ่อ lockpick มาแล้วนะคะ พอเราได้ lockpick แล้วก็ ไปเอา เอ่มยาเบื่อหนูแล้วกันนะคะ เราไปเอายาเบื่อหนูกันดีกว่า วางยา แต่ไม่ตุย ปลอดภัยหายห่วงค่ะ เราจะต้องไปหาชมรม เอ่อ ชมรมปลูกสวนหรือเปล่าคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมคะ เพราะว่า ไม่แน่ใจอะ ต้องเห็น ไป ทำไมต้องเห็น ขโมยกุญแจ เราไม่ขโมย เพราะเรามี lockpick ค่ะ ยาฮู มันเป็นอะไรที่น่าแปลกนะคะ ที่แบบว่าเขาไม่ สงสัยเลยว่าเราเดินเข้าไปในห้องได้ยังไง แบบไม่มีกุญแจนะคะ แล้ว ถ้าเป็นในชีวิตจริงเขาเป็นอย่างนี้ก็น่าจะโดนขโมยของไปบ้างแล้วล่ะค่ะ แต่ในชีวิตจริงคงไม่ใช่แบบนี้หรอกมั้งคะ เพราะว่าถ้าในชีวิตจริงเขาดูชิวขนาดนี้ของก็น่าจะหมดแล้วอะค่ะ ทีก็กลับไปที่ห้องนะครับโอ๊ย เอ้ย เรา เออ ห้อง อืม ใส่ไม่ได้ แน่นอนว่าต้องใส่ไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ โอเค ได้ยินสองคนแล้ว ทีนี้สองคนนะคะก็จะเดินออกไป ยึบ ฮะ อืม ไม่เป็นไรค่ะอุ๊ยอืมอืมเรารอตอนเที่ยงเลยแล้วกันนะคะอ่ะเพื่อเพิ่มแต่งั้นเอาเป็นเกี่ยวกับการพูดคุยหรือการใช้ภาษาแล้วกันนะคะชึบโอเค
Okay, Osana. It's time. You can do this.
แล้วก็ต้องไปรอบนชั้นดาดฟ้าอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าจาก conversation ที่เขาบอกกันมาเมื่อเช้าก็คือประมาณว่าให้มาพบเจอกันที่ด่านฟ้านะคะชึบชึบชึบนี้เราก็มาแอบดูนะคะอืมมีอะไรเนี่ยโยสนะยังไม่มาเหรอคะเนี่ยอ่ะมาแล้วค่ะอืมชึบโอเคมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ
Okay, I'm here, just like you asked.
Here.
What's this?
It's a bento, stupid.
You made me lunch?
Don't get the wrong idea. I didn't make it for you. I just made too much food this morning. So you can have the extras.
Oh, cool. Thanks a lot.
Just shut up and eat it.
<laughs> มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะนี่เราใส่ถุงกล่องมาเนี่ย
Uh,
โอเค
what did you put in this?
Huh? What do you mean?
My stomach really hurts all of a sudden.
Hey, you shouldn't insult a girl's cooking, you dummy!
I'm sorry. I can't finish it. I have to go.
Huh?
อุ๊บซี
Senpai, wait! Oh no. What did I do wrong?
เรามาเช็ค reputation Osana กันหน่อยนะคะ อู้ ตอนแรกมีเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ งั้นเราไปเลยดีกว่าค่ะ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ชื่อ เอ้ยผิดห้องอ่ะ ก็ไปเรียนชื่อ physical บ้างนะ